ากาศสวีเดน อิตาลีแข่งบอลนะคะ พ่อใหญ่ลุ้นใจจดใจจ่อ เพิ่นนั่งเบิ่งนางมีความสุข เอามาเบิ่งช่วงนางเบิ่งกีฬานะคะ Börja nu eller?
Ja, snart.
กำลังสิเริ่ม
Nationalsång. Music first.
เออ กำลังสิเริ่มนะคะ มื้อนี้ประเทศสวีเดนลุ้นกันว่ามันเกือบหมดประเทศแล้วค่ะ สนามกีฬาหน้าบ้านแม่น้อยนี่คนเต็มเลยนะคะ เขาเจ้ามากินมาดื่มนะ มาเชียร์กีฬานำกัน พ่อใหญ่ลุ้นฟุตบอลหรือฟุตบอลลุ้นคน จะเบิ่งเด้อพี่น้อง เหมือนเดิม หลังจากกินกุ้ง หลังจากนั่งเบิ่งอิตาลีกับสวีเดนเนาะค่ะ แข่งกันกะ 1-0 นะคะ อิตาลี สวีเดน 0 เนาะค่ะ 2 นาทีสุดท้ายนะคะ กินกุ้งอิ่มแล้ววันนี้ เบิ่งคนลุ้นฟุตบอล บรรยากาศ 2 ทุ่มกว่านะคะ หลังจากกินกุ้งแล้ว นางคอหักค่ะ นางเบิดฤทธิ์นะคะ เดี๋ยวจักหน่อยก็ตื่นมากวนแม่น้อยอีก บ่ทันได้โดน แม่น้อยก็นอนหลับคือกัน หลังจากกินกุ้งอิ่มเนาะค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศ 2 ทุ่มกว่าเนาะค่ะ อากาศก็ฝนตกนะคะ ฝนตกรินนะคะ ตอนนี้ก็ยังฝนตกรินอยู่นะคะ 2 ทุ่มกว่า อากาศก็แบบประมาณนี้แหละค่ะ ของวันที่ 18 นะคะ วันที่ 18 มิถุนายนนะคะ นางหลับ นางลืมหดผัก เดี๋ยวจักหน่อยนางตื่น นางก็สิลุกขึ้นมาหดผักให้แม่น้อยได้บาดนี้ นางลุ้นฟุตบอล ลุ้นฟุตบอล ลุ้นคนก็ยังว่าพี่น้องเนี่ยนะ ความสุข จั่งใดก็มากวนเฮา บ่โดนเอาดอกกระดูกนะคะ มันลอยทาย
Sveriges väg till åttondelsfinal kändes nu lång och matchens sista situation, där blågula känslor ville ha straff,
งวดหน้าออกหยังเนาะพ่อใหญ่เอ้ย ได้รักแก่ใจชารักนะจุ๊บๆ